Hello guys สวัสดีทุกคนกันด้วย โอ้โห เชดเดี๋ยวนะแล้วกูต้องกดยังไงวะเนี่ย rank mode ว่ะ เฮ้ย rank mode โอ้ start game ไปเลยแล้วกัน
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาท และยังบริการกด game pass rate เจ็ด มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
โอ้เข้ามาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นสุ่ม โอ้กูสู้กับใครบ้างก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ากูมาเอาที่หนึ่งเลยฮ่าฮ่าเตียงนอน เออ เออ วาง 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 เอ้ย my team ทำไมไม่ช่วยกันเลย อ๋อ ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่เลยช่วยไม่ได้ เอ้ย ตรงนี้สามารถซื้อรัดได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งเลย ซื้อรัดได้ด้วย ต่อแบบ fast bridge กันดีกว่า ต่อแบบ fast bridge อืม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 เอ้ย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 สีเหลือง มาว่ะ มาว่ะ สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เอ้า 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 กูแตก <laughs> กูก็ดูว่ากูจะชนะ โอ้ my god กูดูทีมกู ทีมกูสร้างเป็นหลักเป็นแหล่ง เดี๋ยวนะ แล้วกูจะเข้าไปซื้อของยังไงอะเพื่อน มึงเล่นอุดซะ อ๋อ ซื้อของอยู่นี่ armor เออ เราต้องซื้ออาวุธนะ iron sword ไอ้บล็อกบล็อกพวกบล็อกไม่จำเป็นไหมกูแค่นี้ก็เหลือเฟือละเอ้ย สีเหลืองมาเพื่อน ด้านหลัง จ้องจะเซ็ตหยองอ่ะ กูมาช่วยแล้วเพื่อน กูมาช่วยแล้ว กูมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว สวย ยังไง ช่วยชีวิตเพื่อนไว้ได้ทันไหม เฮ้ย อันนี้เพื่อนกูป่ะ อ๋อ เรด โอเค โอเค ก็นึกว่าไม่ใช่เพื่อนกู กูเกือบจะฆ่าแล้วเมื่อกี้ เอ้ย ซื้อของได้โดยไม่ต้องกลับบ้าน มาเสียเงิน เอาว่ะ เฮ้ย สีเหลืองมา เอาไหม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 อุ้ย มันมาเยอะว่ะ เออ เออ สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ว่ะ กูแตก อันนี้ปุ่มวิ่งนะ อ๋อ กระโดด กระโดด ไม่ใช่วิ่ง เอ้ย เพื่อนเราอย่างโหด ฆ่าสีเขียวไปแล้ว เพื่อนเราแม่งคลองว่ะ แล้วสีเขียวมึงไปทำอะไรตรงสีเหลืองวะนะ มาว่ะ กูแตกกูแตกแน่กูว่ากูควรต้องฟาร์มก่อนเว้ยไม่ควรที่จะไปบวกก่อนเลยอะไรของมึงเนี่ยเพื่อนมึงเล่นสงกรานต์เหรอ ไอ้ชิ้นนี้แม่งกันบ้านอย่างเฟี้ยวเลยว่ะอะไรวะมึงเอาน้ำมาทำไมวะ น้ำมันช่วยอะไรวะ โอ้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 ช่วยให้กูฟาร์มยากเพิ่มขึ้นไงจากการที่กูจะเก็บเหล็กแบบชิวๆกลายเป็นกูต้องเก็บเหล็กยากมากยิ่งขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะไหลตกแล้วเพื่อนเฮ้ยมึงเก็บน้ำมึงหน่อยอันนี้เฮ้ยทำไมมันมีสี่ชุดวะโอ้ใส่ skin ได้ด้วยโอ้โห my god เฮ้ย เฮ้ยใครโจมตีกูวะอ๋อยิงธนูมาเหรอ เดี๋ยวโจมตีกูกูฟาร์มอยู่รอแป๊บ อุ้ยสีแดง อุ้ยเพื่อนกูเองเป็นไงฆ่าได้บอกเพื่อนเว้ยฆ่าไม่ได้บอกนูโอ้ยฟาร์มกูฟาร์มได้แค่นิดเดียวเองอ่ะกูต้องฟาร์มอีกหน่อย เอาไม่รู้ยังไม่อยากยังไม่เอา แล้วเมื่อกี้มันมีไข่ด้วยมันไข่อะไรวะไหน ไข่อะไรวะเนี่ย dragon egg เอ้ยคืออะไรวะเอ้ยน่าซื้อจังเลย dragon egg คืออะไรวะ คืออะไรคืออะไรวะ dragon egg เฮ้ยมันกำลังฟักอยู่เหรออ๋อเนี่ยกำลังฟักอยู่ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่กำลังแบบกำลังฟักอยู่เลยอะไรเงี้ยใครมาเมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมกูยิ่งหวาดระแวงอยู่ ไม่ทองมันได้ยากจังเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีเตียงใครแตกเลยอย่างตึงเลยตอนนี้อย่างตึง ตึงมากๆนี่ชุดเกราะโอ้กูได้ชุดเกราะเหล็กแล้ว เหลือแค่สี่อันกูต้องหารองเท้า เลือดกูรีโอ้ยอะไรของมึงเนี่ยวันสงกรานต์มึงมึงอาบน้ำให้ชื่นใจ เฮ้ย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 เมื่อกี้สายตากูเมื่อกี้มันเหลือบมองไปเห็นกูกำลังจะตกกำลังจะตกตาย dragon egg อ๋อมันเหมือนเป็นแบบการสุ่มของอะไรอย่างงี้ป่ะ dragon egg น่าจะใช่นะ เอออัพเป็นกางเกงทองอยู่เพื่อนเราโอ้เพื่อนเรามีชุดเกราะเพชรแล้วว่ะน่าอิจฉาจังเอ้ยตอนนี้เรากินแอปเปิลทองดีกว่าเรามีเยอะอยู่ จะได้แบบเพิ่มเลือดหน่อยเออช่วยใช่ไหมเฮ้ยสีเขียว มาว่ะ มาเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันติดไฟ ที่เติมเหรอ เอ้ยติดไฟติดไฟโอ้ย กูแตกเอ้ยแต่สีเขียวมันแตกแล้วนี่ว่านี่เป็นไงเพื่อนเราฆ่าสีเหลืองเพื่อนกูอย่างโหดเลยส่วนกูอย่างนูบ ที่นี่แม่งวางน้ำอันนั้นอะไรอ่ะ upgrade shop อ๋อน่าจะต้องเอาอะไรมาอัปเกรดอ๋อเอาเพชรมาอัปเกรดเลยแต่กูไม่มีว่ะเอ้ยกูฟาร์มไม่ได้เพื่อนฟาร์มไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวอืออือว่ายไป ว่ายไป ว่ายไปลำบากจังว่าชีวิตกูเนี่ย diamond upgrade level สองอันนี้อะไรมั้ย เอออันนี้อะไรเอ้ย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 กูรู้สึกว่ากูกำลังจะร่วงตก เฮ้ยแม่งฟาร์มไม่ได้ว่ะ เฮ้ยกูจะไปฟาร์ม อ๋อกูรู้แล้วแป๊บนึงนะ กูจะเอา ขนแกะมาปิดไว้ขนแกะขนแกะขนแกะโอเค กูเอามาปิดละ เออเออเออ อะไรวะ ทำไมวางไม่ได้เหรอ อ๋อวางไม่ได้วะ แล้วมึงเอาน้ำมาวางเพื่ออะไรตรงนี้ โอ้ยใช้ชีวิตลำบากจังเลยได้เวลาซื้ออาวุธแล้วกูกูฟาร์มทองมาจนครบแล้วได้เวลาซื้อนี่ เรียบร้อยแล้วก็ซื้อชุดเกราะไปด้วย อันนี้ Return Pearl ไอ้นี่ทำอะไรได้วะอันนี้อ่า Bridge Egg น่าจะเป็นเหมือนการต่อบล็อกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้กันกูตกแน่ๆเลยอ่ะน่าจะใช่นะมีอะไรที่กูสามารถซื้อได้บ้าง Water Ball เอ้ยน่าสนใจว่ะ อ๋อไม่มีไม่มีของ กูกูไปละไปอยู่ตรงกลางดีกว่ากูไปฟาร์มของตรงกลางก็ได้เวน อุ้ยสีเหลืองคองมาว่ะสีเหลืองมึงมาว่ะ เจอกูเปิดก่อนได้เปรียบแค่นั้นละ เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่เอมเมอรัล โอ้ไม่ อ๋อยังได้อยู่อุ้ยทองนี่ยี่สิบสองอันเรียบร้อยกูรวยมากจังหวะนี้เดี๋ยวกูจะกลับบ้านไปซื้อไปบ้านสีเขียวดีกว่า มาว่ะนี่ไงกูจุก เงี้ยว ไปแล้วกลับบ้านตัวเองก็ได้รู้สึกเขาไม่ค่อยต้อนรับเลยนี่ยาอะไรวะเนี่ยเพื่อนกูว่ายน้ำเหมือนว่ายน้ำเล่นแล้วล่ะ เนี่ยกูอัปเกรดชุดเกราะกูได้ละ สวยมีอาวุธอะไรอีกที่กูสามารถซื้อได้เอ๊ะอะไรวะ อ๋อเป็นหน้าไม้เว้ยเป็นหน้าไม้ Super Bowl เอาว่าเอ้ยกูซื้อกางเกงเพชรได้นี่ว่า ไอซ์อันนี้นินจาต้องต้องมีทองอีกสามอันโอ้เพื่อนกูอยู่บ้านกูหมดเลยเพื่อนไม่คิดจะบวกบวกทีมอื่นเลยเหรอเอาล่ะกูว่ากูไปบวกทีมอื่นดีกว่าเดี๋ยวซื้อของเตรียมไปบวกดีกว่าไอซ์ชูดน่าจะสำคัญลองซื้อมาก่อนแล้วกัน แล้วก็ flame ball เออเออเออเอา flame ball มาด้วยดีกว่า แต่ว่ากูต้องฟาร์มก่อนนะดิ ไม่สามารถฟาร์มได้ อ้อเดินเสร็จปุ๊บเป็นน้ำแข็ง ก็แค่บล็อกที่กูเคยต่อกูก็นึกว่าแบบว่ากูสามารถเดินกลางอากาศแล้วกูแบบน้ำแข็งได้ เฮ้ยสีเหลือง เฮ้ยอย่าหนีนะอย่าหนีนะ อย่าหนีดิ เฮ้ยลองกินยาดีกว่าไม่ได้ค่ะ อ๋อยาเพิ่ม speed เหรอ ยาเพิ่ม speed เหรอ เอ้า <laughs> โอ้เพื่อนกูอย่าง god อ่ะเพื่อนกู god จัดอ่ะส่วนกูแม่งไม่มีเลยไม่มีของแล้ว เอ้ยสีแดงกูเป็นไงอย่างโหดเวลาซื้อของแล้วไปช่วยเพื่อนดีกว่าอย่างน้อยแบบช่วยนิดนึง ตอนนี้สีเหลืองแม่งอย่าง god แล้วอ่ะ god แบบ god ไม่ไหวเฮ้ยเพื่อนกูคลองกลางว่ะเดี๋ยวกูไปตีเนียนเอาของด้วยดีกว่าเดี๋ยวรอกูแป๊บนึงกูต้องมีอาวุธไว้ช่วยป้องกันตัวเองก่อนกูซื้อมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้อ่ะ สีน้ำเงินฆ่าเพื่อนกู อ่ะเพื่อนกูรีมาแล้วไงเพื่อนเรามาฟาร์มด้วยกันชึบ แล้วก็ซื้อนี่เลยแล้วกันดาบทอง อ่าซื้อบล็อกด้วยเผื่อกันตกอะนะรู้สึกว่าไอ้รองเท้าน้ำแข็งนั้นแม่งไม่จำเป็นว่ะมันก็แค่ทำให้พื้นต่อบล็อกเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็ลื่นด้วยเกือบหัวแตกเลยเมื่อกี้ ตามเพื่อนกูตามเพื่อนสองหัวมันต้องมากกว่าหนึ่งหัวแน่นอนเฮ้ยเพื่อนมึงจะไปบวกเหรอเอ้ยแม่งจะไปบวกว่ะ มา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  เอ้ยอะไรวะ เอ้ยทีมกูแตก ทีมกูแตกไม่เตียงกูเตียงทีมกูอันนี้มันพังแล้วเพื่อนในชิบหายมึงมามึงดูได้ดิไม่นะอันนี้ถ้าสมมติกูตายนี่กูหมดเรียบร้อยละกูหายไปจากโลกใบนี้เลยชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะ เออแล้วก็ซื้ออะไรอีกดีวะซื้ออะไรอีกดีมี item อะไรอีกเอ้ย flame ไง flame ball ไงว่ามันต้องสำคัญ โอ้ attack อะไรวะ อย่าบอกนะว่า คืออะไรวะเมื่อกี้เฮ้ยสีแดงกูอย่าง god เลยอ่ะอุ้ยทำไมเหล็กทำไมเหล็กบ้านนี้มันมันขึ้นรัวๆเลยวะ ซื้อนี่มาด้วยแล้วก็รอไข่แม่งฟักอ๋อมันอัปเกรดของบ้านมันเว้ยแม่งก็เลยแบบของแม่งขึ้นรัวๆเลย สีเหลืองแม่งบุกทีมกูรัวๆเลยวะไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว return ball ซื้อมาด้วยแล้วกันอยากใช้ไปแล้วเพื่อนเพื่อนกูไปแล้วเพื่อนกูไปแล้วตามเพื่อนกูดีกว่า ตามเพื่อนตามเพื่อน เฮ้ยเพื่อนกูมาทีมไหนเนี่ย มาเพชรเหรอ โอ้ my gosh นี่เออโอเคโอเค เฮ้ยเสี่ยงไปเลยอ่ะ no กูตายกูตายเลยอะไรวะกูปาไปกูรู้ว่าแม่งจะถึง บึ้มเฮ้ยได้ฟองน้ำเหรอวะ อันนี้ต้องใช้เอ่อสามสามเหรียญไอ้สามกุญแจดิอ่ะลองดูสักสามกุญแจ ว้าวว้าวของดีของดีมากเอ้ยอะไรนี่นี่กูมาอยู่ไหนนี่เฮ้ยกูมาอยู่ไหนวะอะไรอ่ะแล้วกูต้องทำยังไงอ่ะเฮ้ยวางไม่ได้ด้วย ทำไงเอ่ยแล้วฉันต้องทำอย่างไร เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยแม่งมาบุกไวชิบหายแป๊บเดียวเองมาบุกแล้วอ่ะบุกโคตรไวเลยทีมกูแตกแล้วแค่กูเริ่มเกมมาทีมกูแตกแล้วเอ้ยไม่ตลกแล้วด้วยอีกแบบคือกูตายได้นะอืออัปเกรดของไม่ถึงกูมีขวานเพชรอยู่เว้ยของรักของข้าโอ้ทีมแดงกูเหลือสามแล้วไอ้ที่นี่มันก็ยืน เอ เอฟ เค ฟาร์มสี่อันแล้วแล้วก็ซื้อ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 โอเค แดกก่อนเลยก่อนที่กูจะไม่มีโอกาสได้แดกอีก ซื้อนี่ด้วยกูจะใช้ขวานในการในนี่เว้ยใช้ขวานใช้ขวานเอาเป็นอาวุธของกูเฮ้ยสีเหลืองแม่งก๊อตจังวะแป๊บเดียวทุกทีมแตกหมดเลย เฮ้ยมึงก๊อตชิบหายเลยเฮ้ย มึงโคตรโหดเลยว่ะ มึงสู้กับขวานเพชรกูวะ สู้เปล่าอ้าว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  เฮ้ยขวานใช้ตีคนไม่ได้เหรอ เฮ้ยเป็นเกมที่จบโคตรไวเลยเอาแล้วนะสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนละกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กับผมกันด้วยนะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็ไปกันก่อนแล้วนะครับผมเจอใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายนะครับ see you again นะจ๊ะ